ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านเข้าสู่พอดแคสต์ Kru Beyond สำหรับซีรีส์ใหม่ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับหินมงคล ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ มารับฟังเรื่องราวของหินมงคลต่างๆกันได้เลยค่ะ และใน EP นี้จะขอนำท่านเข้าสู่อัญมณีสีม่วง นั่นก็คือแอเมทิสต์ค่ะ แอเมทิสต์เป็นพลอยในตระกูลควอตซ์เช่นเดียวกับซิทริน หรือโรสควอตซ์ มีความโปร่งใส มีตั้งแต่สีม่วงอ่อนไปจนถึงสีม่วงเข้มหรือม่วงแดง ในภาษาไทยหลายคนมักจะเรียกแอเมทิสต์ว่า พลอยสีดอกตะแบก หรือพลอยจำปาสัก คงเพราะด้วยสีม่วงที่สดใสของมัน ทำให้เรานึกถึงและเปรียบเทียบกับสีของดอกไม้ในประเทศไทยของเรานั่นเอง คำว่าแอเมทิสต์มาจากภาษากรีกว่าอเมทิสโทสมีความหมายว่าไม่ทำให้มึนเมาหรือปราศจากความมึนเมา ดังในตำนานการกำเนิดแอเมทิสต์ที่มาจากตำนานเทพปกรณัมของกรีกว่า เหมืองที่ขุดแอเมทิสต์ที่สำคัญของโลกอยู่ในประเทศบราซิล อุรุกวัย โบลิเวีย แทนซาเนีย แซมเบีย และนามิเบีย ซึ่งแต่ละแห่งก็จะผลิตแอเมทิสต์ที่มีเฉดสีและความเข้มของสีแตกต่างกันไป ตามความแตกต่างของภูมิประเทศและแร่เหล็กที่มีอยู่ แอเมทิสต์เป็นอัญมณีประจำเดือนกุมภาพันธ์หรือราศีกุม แอเมทิสต์เป็นหินแห่งจิตวิญญาณ สามารถเพิ่มการรับรู้ทางประสาทสัมผัส เป็นหินที่ให้ความรู้สึกลึกลับ เคร่งขรึม มีอำนาจและสง่างาม และที่สำคัญก็คือ แอเมทิสต์ยังถูกใช้เป็นเครื่องประดับของพระมหากษัตริย์ตั้งแต่ในยุคโบราณกาล ตั้งแต่รัชสมัยของฟาโรห์ในอียิปต์โบราณ หรือแม้กระทั่งท่านโมเสส ก็ใช้แอเมทิสต์นี้ประดับไว้ที่หน้าอกของท่าน อีกทั้งยังเป็นอัญมณีที่นักบุญวาเลนไทน์ใช้สวมใส่โดยนำมาทำแหวนในรูปกามเทพ โพรงแอเมทิสต์ที่เรามักพบเห็นกันได้บ่อยๆ ก็ได้รับความนิยมสูงเช่นกัน ซึ่งถ้าเป็นความเชื่อตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว โพรงอเมทิสต์จะช่วยในเรื่องการเก็บเงินทองที่เข้ามา ไม่ให้รั่วไหลออกไปได้โดยง่าย ยังช่วยปรับความสมดุล และยังช่วยเสริมสร้างบารมีแก่ผู้เป็นเจ้าของสถานที่เป็นอย่างมาก จึงนิยมตั้งในห้องรับแขกห้องนอนออฟฟิศสำนักงานร้านค้าโดยเฉพาะกิจการเพชรพลอย อีกทั้งยังพบในบางโรงแรมชั้นนำอีกด้วย นอกจากการใช้โพรงอเมทิสต์ในการปรับปรุงฮวงจุ้ยให้ดีแล้ว อเมทิสต์ยังช่วยยกระดับจิตใจ เพิ่มพูนการรับรู้ทางประสาทสัมผัส คลายความเครียด ช่วยทำให้เกิดสมาธิได้ง่าย อีกทั้งยังช่วยให้ร่างกายและสมองได้ผ่อนคลาย อเมทิสต์จึงเป็นหินที่ได้รับความนิยมเนื่องจากสามารถใช้งานได้หลากหลายมากเลยทีเดียว ความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับพลังงานของอเมทิสต์ทำให้จิตใจสงบ อ่อนโยนลงและนิ่งขึ้น ป้องกันอาการมึนเมา ทั้งเมาเหล้าและเมาพิษต่างๆได้ บังเกิดความยุติธรรมขึ้นในใจ จิตใจเป็นกลางไม่โอนเอียง ช่วยกำจัดความคิดด้านลบให้หมดไป สยบอารมณ์โกรธ หรือโมโหร้าย บำบัดความเครียด คลายความกังวล บำบัดรักษาโรคนอนไม่หลับ หลับสนิทมากยิ่งขึ้น ลดความฟุ้งซ่าน เข้าสู่สมาธิได้ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้แล้ว พลังอำนาจของอเมทิสต์สามารถช่วยลดอาการปวดศีรษะและปวดฟันได้ โดยการนำอเมทิสต์ไปแช่ในน้ำร้อน 2-3 นาที แล้วจึงนำมาสัมผัสตรงบริเวณที่ปวด ก็จะช่วยบรรเทาคลายความเจ็บปวดลงได้ ด้านการบำบัดรักษาเชื่อว่าอเมทิสต์มีส่วนช่วยในการฟอกเลือด หรือช่วยให้ร่างกายสร้างเม็ดเลือดได้ ในคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเม็ดเลือดต่างๆ จึงควรสวมใส่เครื่องประดับที่ทำด้วยหินชนิดนี้ ส่วนในคนที่มีอาการปวดศีรษะบ่อยๆ ก็ควรนำมาวางไว้กลางหน้าผากขณะที่ปวดศีรษะ จะช่วยให้คลายอาการนั้นลง ในยามโกรธโมโหใครให้กำอเมทิสต์ไว้ในมือ จะสามารถลดอารมณ์โกรธหรือสะกดอารมณ์ร้ายๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสามารถควบคุมอารมณ์ให้คนเมาดื่มน้ำที่แช่หินชนิดนี้จะช่วยส่างเมาเร็วขึ้น และไม่ค่อยมีอาการเมาค้าง อเมทิสต์ช่วยบำบัดอารมณ์สับสนวุ่นวายและบรรเทาอาการฝันร้าย ใครที่หวาดกลัวการนอนคนเดียวหรือฝันร้ายบ่อยๆ ให้นำอเมทิสต์วางไว้ใต้หมอน จะช่วยให้หลับสบายเป็นปกติดีขึ้น การดูแลรักษาห้ามวางอเมทิสต์ไว้ในที่ร้อนจัดหรือตากแดดเป็นเวลานาน เพราะจะทำให้สีซีดลงเนื่องจากแร่เหล็กเสียคุณสมบัติไป และหลังจากการใช้งานและสวมใส่ ให้ใช้แปรงนุ่มๆและน้ำสบู่อ่อนๆในอุณหภูมิห้องปกติ ขัดทำความสะอาดและซับให้แห้ง หลังจากนั้นก็จัดเก็บรักษาไว้ในภาชนะบุด้วยผ้านุ่ม เข้าที่ให้เรียบร้อย เพียงเท่านี้อเมทิสต์สวยๆที่เรารักก็จะอยู่กับเราไปอีกนาน ขอขอบคุณคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะ ที่สนับสนุน Kru Beyond เสมอมา สำหรับครั้งหน้าจะเป็นเรื่องราวของหินมงคลอะไรนั้น โปรดติดตามได้ในตอนต่อไปค่ะ และขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ